เฮ้ตั้งชื่อเป็นอะไรดีนะผมว่าผมจะเปลี่ยนชื่อครับคนดูผมคิดไปคิดมานะผมก็คิดไม่ออกนะว่าจะเอาชื่ออะไร ผมว่าผมน่าจะเอาเป็นชื่อนี้นะครับ มันน่าจะ work ที่สุดแล้วผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดถูกไหม ดีแน่นอนปรับก็ให้ <laughs>
Gonna get up, gonna get up, gonna get up again.
นี่เดี๋ยวขอดูหน่อยลุงพลเนี่ย ลุงพลลูกซองควง ชื่อแม่งโคตรเท่นะครับแม่งโคตรขลังกันเลยทีเดียวมาเดี๋ยวจะลองดูที่ว่า พอเป็นลุงพลลูกซองควงแล้วเนี่ยเราจะโหดหรือเปล่านะครับผมแต่คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมจะนะไปหาเกียร์เลยดีกว่านะเดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอานะ <laughs> เดี๋ยวหาเกียร์แล้วกันนะผมมองดีเข้าไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหาเกียร์เลยดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวคนดูถามอีกว่าเล่นฉายาเล่นอะไรอย่างเงี้ยฉายาลูกซองเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมจะเล่นเป็นฉายา อันนี้ละกันนะครับผมอันนี้ละกันนะครับผมปกติก็เล่นอันนี้แหละแต่ไอฉายาลูกซองอันนี้บางคนจะใส่ตามก็ได้นะครับ แบบจะลองใส่ดูก็ได้โอเคต้องให้ดูทุกคลิปเลยนะว่าใส่ฉายาอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาผมเล่นลูกซองผมก็เล่นฉายาเดียวนะครับโอเคมาลุยกันดีกว่า ห้องนี้ไม่เปิดระเบิดแต่เปิดธนูเอ้ยเปิดปืนพกผมก็เลยมีธนู มา ไอดีนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปที่แล้วมันก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก แต่แบบยังไงอะผมให้เพื่อนเล่นเนาะแล้วคราวนี้เพื่อนผมก็ไม่รู้จะเอาชื่ออะไรเนาะผมก็เลย จัดการเปลี่ยนชื่อให้มันนะครับ อย่างนั้นเหรอ ฮะ หมาดีแมทคิวเจอลุงพล เจอลุงพลไปหน่อยเป็นไงล่ะเป็นไง กู ช้าไปหน่อย เตา งอย <laughs> พยายามบ้างพยายามบ้างพยายามบ้าง มา เฮ้ยอ๋อลืมไปมันไม่มีระเบิดโอ้โหหลอกว่ะเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยตอนนี้ผมต้องรอ save ในบ้านแล้วเพราะว่า ถ้าดันไปนี่ก็จะโดน snipe ยิงอย่างเมื่อกี้นะครับแม่ง เซ็งเลยแล้วก็ใกล้จะแพ้แล้วด้วย นะครับ ค่อยๆเล่นดีกว่า รอเลยรอเลย เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้รอเลยรอเลย ใครเข้ามานี่เดี๋ยว ลุงพลจัดธนูให้คนละดอก ส่วนลูกซองนี่เดี๋ยวยังไงอะเดี๋ยวค่อยเล่นขอเกียนก่อน <laughs> ลุงพร้อมแล้วลุงพร้อมแล้วเดี๋ยวนะ เนี่ย เป็นไงล่ะลุงพลจัดให้ ท่านเอเหรอ หน้าเอมาแล้วนะ ใช่ป่ะ เรียบร้อยครับ แพ้แน่เลยอ่ะ กูไม่น่าติดเล่นเลย อ๋อ ดูดิแล้วฝั่งตรงข้ามแม่ง ไม่ดันด้วยแล้วดูเวลาก็บนหัวดิโอ้ยังแค่3 นาทีฝั่งแดงสบายใจ สบายใจเลยอ่ะ มันก็ต้องมีแบบเสี่ยวบ้างแล้ว เนี่ยเป็นไงล่ะลุงพลน่ะเป็นไงเล่าลุงพลโหดไหมเล่า <laughs> เฮ้ยทำไม อ่ะเด้อ นั่นเด้อเจียนเกียว ก็จบมาแล้วนะครับดอกธนูมาแล้ว เอาไงดีเออเอาไงดีอ่ะโอ้ยโอ้โหแต่งตัวละครเหมือนผมเป๊ะเลย อุ้ยเหมือนผมเป๊ะเลย <laughs> โอ้โห แต่งตัวละครเอ้ย ยัดเคเอาวะ เอาวะ อุ้ยแต่งตัวเหมือนผมเป๊ะเลยดูดิเห็นไหมปืนก็เหมือนกันหน้ากากเหมือนกันเป๊ะเลยนะคนดู เฮ้ยมาเต้นเต่างอยกับลุงดีกว่า ฝั่งแดงอะมาเต้นเต่างอยกับลุงมาเต้นเต่างอยกับลุงดีกว่า ทำอะไรกัน มายิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยอย่าโผล่ออกไปอย่าโผล่ออกไปเดี๋ยวต้องจับพวกนี้มาเต้นเต่างอยหมดเลย มาดิมาดิมามาดิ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  มาดิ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  มาเต้นเต่ามาเต้นเอ้า โอ้ย โอ้แพ้นี่ถ้าไม่ดันไปนี่ก็คงไม่แพ้นะคงจะแบบได้ยิงอาจจะชนะก็ได้ที่ผมดันไปนี่คือแบบติดเล่นมากๆมาลุงพลโชว์ซองหน่อยลุงพล ลุงพล ลุงพลมาแล้ว มาเต้นต่องอยกับลุงดีกว่า เฮ้ยเอ้าโอ้ขวาเข้า โดนหล่อยเมื่อกี้เซ็งเซ็งจัดเลยนะ ไหนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยโอ้โหหน้ากากเด้งแบบนี้นะครับแทบตายกันเลยทีเดียว เต่างอยอุ๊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 ยโอ้โหตกกระพริบโอ้เรียบร้อย แหมไม่ธรรมดาจริงๆเลย แล้วก่อนนะครับเราค่อยๆเล่นดีกว่า ค่อยๆเดินไป โอ้โห โดนสไนยิง
Double kill. Triple kill.
ใจเย็นจ้า โอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยวนะผมโอเค หัวแตกมันต้องอย่างนี้ดิ โอเค โอ้โหหนึ่งนัดไม่ตายเมื่อกี้ซองเลยนุ่น <laughs> ฮะทุกซองครัวก็ได้เฮ้ยไม่ได้เอาซองดำซองอะไรมายิงระยะใกล้เมื่อกี้มันน่าจะตายดิวะยิงก่อนแท้ สวยครับเพื่อนทำดี ไม่ตาย ไม่ตายโอเคตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนสิตัวเกิดเนี่ยเขามักจะวิ่งมาเร็วแล้ววิ่งมาลูดเราเลยนะครับ ยิงอะไรนักหนาวะไอ้ตัวข้างในอ่ะเอ้ย เนี่ย เอาไว้ตัว Oh no! เฮ้ยสวนหมด ไม่ต้องไม่ต้อง อ้าวยิงไม่โดน ค่อยดิ ปลาควันทำ ห่าอะไรเอาปลาควันก็ผิดจ้ะฮะอันนี้กูปลาบ้างเลยนะอ่ะปลาก็ผิดเหรอวะ <laughs> อ๋อด่าทีมตัวเองเหรอ อ๋อโอเคโอเค หรือยังไงวะไม่รู้ว่าผมหาชื่อไม่เจอเลย ว่าใครมันด่าใครอยู่ โอ้โหผมโดน โดนลุมโดนลุม จ้าเอ๋โอ้โหเยอะเป็นดงมาดิครับครับมาดิครับมาดิครับเป็นไงล่ะครับปืนแรงปืนแรงปืนแรงไหมครับเอ้ยเดี๋ยว ว่าแล้วขวามาสวยครับ headshot ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอใส่กระสุนก่อนนะครับ ขอใส่กระสุนก่อน ขอใส่กระสุนก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนล่วงล่วงเจอลุงพล สาวเตางอยเราคอยอายเอ้ยลองยิ้มป่ะวะ เตางอยเราคอยอายเตางอยเราคอยอายเตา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  ลองยิ้มไปเนี่ย ลองผิดดีขอไปครับ โอ้โหหน้ากากผมเด้งแล้วว่า ล่วงไปเดล่วงไปเด โอ้ จบเลยกำลังจะดันเข้าไปบ้านกำลังจะเข้าไปแบบเข้าไปข้างใน โดนดักยิงต่างหากนะกูเนี่ย เอ้ยอะไรมันจะปิดตัวท้ายตรงไหนแม่งเอ้ยโอ้เพื่อนทำไมเพื่อนทำอย่างนี้วะฮะ เรากำลังยิงเลยอ่ะเอาอยู่เยย <laughs> อยู่เยยคืออะไร
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm